สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะมาถ่ายขบวนรถพิเศษจากไอน้ำขบวนที่ 902 นะต้นทางจากสถานีอยุธยาไปทางสถานีกรุงเทพนะครับผมมาถ่ายที่ชุมทางบางซื่อนะครับในวันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2500 โอ้ย23 ตุลานะ 2568 ก็ตอนแต่ว่าเปลี่ยนบรรยากาศจากตอนแรกนะช่วงเช้าเนี่ยผมมาดักที่ชุมทางบางซื่อเอ้ยที่กรุงเทพหัวลำโพงนะแต่วันนี้มาดักที่ชุมทางบางซื่อ แต่ก่อนอื่นเรามาชมขบวนรถชานเมืองที่ 341 ก่อนนะครับกรุงเทพชุมทางแก่งคอย นำมาด้วยรถจากอัลสตอมนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นอัลสตอมหมายเลขอะไร ก็ระหว่างรอรถจากน้ำผมจะถ่ายรถไฟขบวนอื่นๆก่อนนะครับเหมือนตอนเมื่อเช้าเลย
เดินข้ามไปมาใช้3โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
กรุงเทพชุมทางแก่งคอยนะขบวน341อัลสตอม4206ก็หลังรอผมจะถ่ายรถจักรไอ้น้ำรอแล้วเหมือนเมื่อเช้าเลย ก็เมื่อเช้าผมถ่ายรถจักรไอ้น้ำขบวน901นะครับช่วงเย็นผมมาถ่ายขบวน902ตามตารางนะครับรถจักรไอ้น้ำจะมาถึงในเวลา6 โมงเย็น 6 โมงเย็น 6 โมงเย็น 31 นาทีนะครับ ตอนนี้บรรยากาศมืดค่ำนะครับก็ ไม่ใกล้จะมืดค่ำนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมจะได้ถ่ายขบวน355อีกหนึ่งขบวนก่อนเป็นรถจักรไอ้น้ำนะครับแต่ปรากฏว่ารถขบวน355ยังไม่ออกจากสถานีกรุงเทพนะครับเพราะเนื่องจากเหตุขัดข้องนะครับ ก็เลยต้องรอรถจักรไอ้น้ำเลยนะครับรถจักรไอ้น้ำจะมาถึงในเวลาประมาณ 18:35 น.นะครับ ก็เลย มาถ่ายให้ดูกันนะครับก็อันนี้บรรยากาศนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ นี่ขนาด5 โมงกว่านะยังไม่6 โมงเลยนะครับ ไม่ดิประมาณ5 โมงก็มืดแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะในชานชาลาที่3จะมีขบวนรถไฟวิ่งผ่านนะครับ ไฟอยู่นี่ไฟอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวให้ดู นี่เลย จะวิ่งผ่านในชานชาลาที่3นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาแล้วนะครับ
เดินข้ามไปมาใช้3โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
มาดูกันนะครับว่าเป็นหัวรถจักรยี่ห้ออะไร อ๋อเป็นรถดีเซลรางนะครับ เป็นรถ ดีเซลโตคิวนะครับ ก็เป็นรถดีเซลโตคิวเลข1264นะครับคันนำ คันตามก็เป็นรถดีเซลโตคิวหมายเลข1105นะครับ ไปถึงคันท้ายนะครับนี่ ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาชมขบวนรถชานเมืองที่355กรุงเทพบ้านโป่งจะเข้าจอดที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ ตอนนี้ล่าช้าเยอะมากนะครับ เพราะเนื่องจากเหตุขัดข้องนะครับ ก็ขบวนนี้เป็นรถดีเซลรางนะครับจะเข้าในชานชาลาที่2กรุงเทพบ้านโป่งนะครับจังหวัดราชบุรี โอ้ไฟจ้าเลยครับ เป็นโตคิว1252โอ้ผ่านไปอย่างไวเลยครับแต่เอาจริงคือมันจะเข้าจอดนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะขบวนรถพิเศษจากไอน้ำขบวนที่902ต้นทางอยุธยาปลายทางกรุงเทพ จะเข้ามาจอดที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อในชานชาลาที่4แล้วนะครับ นำมาด้วยรถจักรไอน้ำไปหมายเลข850นะครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อตอนที่ถ่ายอันนั้นตอนเช้านะครับ
โปรดระมัดระวังปลายแถวขบวนรถด้วยค่ะ เดินทางไปม้าถอยสี่โปรดระมัดระวังปลายแถวขบวนรถด้วยค่ะ
ก็มาแล้วครับ ก็รถจักรไอน้ำมาแล้วครับ เข้าจอดสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อก็
สถานีชุมทางบางซื่อ เข้ามาสู่สถานีชุมทางบางซื่อ ไปตามขบวนรถของ542 ขบวนรถที่ค่ะ ขบวนรถที่ 109 492
ก็ตอนนี้นะรถจ่ายน้ำหมายเลขก็รถจ่ายน้ำจะออกแล้วครับ ก็คนถ่ายเต็มเลยครับนี่ขนาดเป็นช่วงเย็นนะเกือบทุ่มแล้ว อันนี้นะก็มีตู้ JR West นะครับ ตามด้วยบจพปนะครับ แล้วก็รถไฟชั้น 3 ทั่วไปนะครับ แล้วก็ปิดคลิปไปแล้วนะครับ ก็ปิดคลิปไปกับรถจักรไอน้ำนะขบวนที่ 902 อยุธยากรุงเทพนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ